สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เทคนิคดีๆครับ <coughs> ในการขยายพันธุ์ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือครับ ครั้งที่แล้วผมได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงไต้หวันพันธุ์หงเป่าสือไปแล้ว นะครับ แต่เนื่องจากว่า ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะครับ มันออกรากยากครับ หรือว่ามันใช้เวลานานครับ ประมาณ 90 วันถึง 120 วันในการออกราก ดังนั้น ปัญหาที่พบเจอก็คือ ตุ้มตอนครับ ได้เจอทั้งแดดทั้งฝนเนี่ยมันเยอะเกินไป ค่าฝนนี่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่แสงแดดที่มันร้อนจัด ทำให้มันมีผลกระทบต่อการออกราก คือการ ป้องกันที่ดีคือการห่อด้วย วัสดุห่อหุ้มครับ ที่ตุ้มตอนอีกชั้นหนึ่ง วันนี้ผมมาแนะนำการ ใช้วัสดุที่ ค่อนข้างจะประหยัดก็คือการใช้กระดาษ ของผมที่มาแนะนำวันนี้ก็คือ เป็น กระดาษ ที่เขาใช้ห่อข้าวมันไก่ครับ แค่แผ่นเดียวครับ เอามาเรามาหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นครับแล้วเราทำการพับครึ่งเป็น สามเหลี่ยมครับ แล้วเราก็ <coughs> เอามาคลุมเลยนะครับ เอามาคลุมตุ้มตอนนะครับ แล้วก็ทำกันแม็ก วันนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ กับการ ห่อหุ้มตุ้มตอนฝรั่งไส้แดงไต้หวันพันธุ์หงเป่าสือ ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเนเจอร์ชิปกินเที่ยวผจญภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ